สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว นคร มาฉิม ปลุกแรงงานสู้ หากไม่เสียสละ ไม่สู้ก็โดนกดขี่ ตกงานไม่จบ เผยรัฐบาลกลัวการรวมตัวของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน นายนคร มาฉิม อดีตประธานคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญ กฎหมายคุ้มครองแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร และอดีตประธานกมธ.พัฒนาการเมือง สภาผู้แทนราษฎร กล่าวว่า วันแรงงาน 2564 วันที่แรงงานไทยใกล้สิ้นลม 1. ทุกครั้งที่มีการรัฐประหาร พวกเขาจะย่อยสลาย ทำลาย องค์กรแรงงาน ให้อ่อนแอ ให้คนของเผด็จการเข้าไปอยู่ในองค์กรแรงงาน ทำให้สหภาพแรงงาน สหพันธ์แรงงาน และสถาบันแรงงานอ่อนแอ ขาดเอกภาพ ไม่ให้แรงงานรวมตัวกัน มาต่อต้าน หรือขับไล่รัฐบาลเผด็จการ ช่วงไหนที่แรงงานเข้มแข็ง ผู้นำแรงงานจะอุ้มหาย เช่น นายธนงโพอาน ช่วงไหนที่คุมแรงงานอยู่ ก็จะให้ตำแหน่งอำนาจผลประโยชน์แก่ผู้นำแรงงาน เพื่อไม่ให้นำขบวนแรงงานมาขับไล่รัฐบาล รัฐบาลเผด็จการทรราชจะกลัวการรวมตัวของกลุ่มผู้ใช้แรงงานมากที่สุด มากกว่ากลุ่มนักเรียน นิสิต นักศึกษา เพราะมีจำนวนมาก และกระทบต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งระบบในวงกว้างของประเทศ 7 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การนำของคณะเผด็จการคสช.นำโดยพลเอกประยุทธ์และเหล่าทรราช องค์กรแรงงานไทยถูกทำให้อ่อนแอที่สุด แกนนำแรงงานหลายคน สยบยอม รับผลประโยชน์ ตำแหน่ง เงินทอง ไปรับใช้เผด็จการทรราช ยอมเป็นเครื่องมือให้ฝ่ายเผด็จการ กดขี่ ข่มเหง เอาเปรียบผู้ใช้แรงงานเสียเอง เป็น 7 ปีที่ถือเป็นยุคมืดของผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วนของไทยอย่างแท้จริงแรงงานทั่วทั้งประเทศ ทั้งในระบบและนอกระบบ จำนวน 38 ล้าน2แสนคน จึงเดือดร้อนแสนสาหัส แม้จะมีจำนวนมาก แต่ขาดการรวมตัวอย่างมีเอกภาพ จึงไร้พลังที่จะต่อรองสิทธิและค่าแรง รวมถึงสวัสดิการอันควรมีควรได้อย่างน่าใจหาย เช่นรัฐบาลเผด็จการนี้ สัญญาในนามพรรคพลังประชารัฐ ว่าแรงงานต้องมีงานทำ ค่าแรงขั้นต่ำ 425 บาท คนที่จบปวส.เดือนละ 18,000 บาท คนที่จบปริญญาตรี 20,000 บาท ซึ่งเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงแรงงานทั้งสิ้นแม้กระทั่งเงินในกองทุนประกันสังคมของแรงงานเอง กลุ่มแรงงานแทบจะไร้อำนาจบริหารจัดการเอามาใช้ในยามวิกฤตที่สุด กลับถูกรัฐบาลเผด็จการนี้รวมหัวกับคณะกรรมการบางคนนำไปแสวงหาผลประโยชน์ร่ำรวย ส่วนแรงงานกลับทุกข์ยาก ลำบากสาหัส ใช้เงินตัวเองในคราวจำเป็นไม่ได้ 2. ภายใต้รัฐบาลเผด็จการนี้ สินค้าจากไทยถูกกีดกันทางการค้าด้วยมาตรการทางภาษี เพราะโลกเสรีไม่ยอมรับระบอบเผด็จการที่ทำรัฐประหารปล้นอำนาจของประชาชน บริษัทต่างชาติจึงทยอยย้ายฐานการผลิตออกไปยังประเทศอื่นในภูมิภาคหลายพันบริษัท และตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา แทบจะไม่มีบริษัทต่างชาติรายใหญ่ๆเข้ามาลงทุนใหม่ในประเทศไทยเลยซึ่งกระทบต่อผู้ใช้แรงงานโดยตรง ทำให้แรงงานที่ทำงานอยู่แล้วต้องตกงานกว่า 10 ล้านคน และแรงงานที่จบการศึกษาใหม่ไม่มีงานทำ ดูได้จากหากมีบริษัทใดเปิดรับสมัครงาน จะมีคนหางานทั้งที่มีประสบการณ์ และที่จบมาใหม่ แห่กันไปสมัครเกินกว่าที่ต้องการนับร้อยนับพันเท่า เห็นสภาพแล้วช่างน่าสงสาร น่าเศร้า ว่านี่หรือคือชีวิตแรงงานไทย 3. พวกเขาจะรู้ไหมว่าความทุกข์ยากลำบากแร้นแค้นต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนของพวกเขาเกิดมาจากรัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ที่ประเทศถูกคว่ำบาตรถูกบอยคอตจากต่างประเทศด้วยความไร้ประสิทธิภาพไร้ศักยภาพในการบริหารของรัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ 4. แรงงานจำนวนไม่น้อยมีภาระต้องเลี้ยงดูบุตรภรรยาพ่อแม่คนในครอบครัวและที่สำคัญมีภาระหนี้สินต้องผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนหนี้สินสารพัดชักหน้าไม่ถึงหลังทั้งที่แรงงานไทยมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์และฝีมือในระดับแถวหน้าของโลก หากพวกท่านไม่รวมพลังกันเป็นกลุ่มเป็นองค์กรเป็นเครือข่ายอย่างมีเอกภาพพวกท่านจะยิ่งทุกข์ยากยิ่งลำบากต่อไปจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีถูกยึดทรัพย์ไม่มีแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยเพราะจะถูกยึดทรัพย์สินขายทอดตลาดหมดภายใต้รัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ที่เกื้อกูลเฉพาะกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่ผูกขาดถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกท่านทั้งที่ทำงานอยู่ที่ตกงานและที่กำลังหางานจะสละเวลาพิจารณาถึงต้นตอของปัญหาสภาพของปัญหาและอนาคตที่สิ้นหวังภายใต้รัฐบาลนี้แล้วมาร่วมกันขับไล่รัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ให้พ้นไปเสียก่อนที่หายนะความวิบัติจะมาเยือนท่านและชาติบ้านเมืองของเราลุกขึ้นเถิดพี่น้องผู้ใช้แรงงานมาสู้เพื่อตัวท่านครอบครัวของท่านและอนาคตของท่านให้มีคุณภาพชีวิตและโอกาสที่ดีกว่านี้หากไม่เสียสละหากไม่ลุกขึ้นมาสู้อย่างมีเอกภาพอย่างพร้อมเพรียงพวกท่านจะถูกกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบถูกยึดทรัพย์สินไม่มีแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยภายใต้รัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ตลอดไป นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก อดีตประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญกฎหมายคุ้มครองแรงงานสภาผู้แทนราษฎร อดีตประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎร 1 พฤษภาคม 2564 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ